สวัสดีคลิปครับ คลิปนี้เอาตู้ลำไยที่ไปบรรจุแม่สวยไม่มาแม่สวยจังหวัดเชียงรายมานะครับนี่เอาลำนี้ เข้ามาในแหลมแล้วครับ กำลังเข้าเกตเพื่อจะเอาตู้มาคืนที่ ลาน B4 นะครับ วุ่นวายหน่อยเราไม่เก่งเราไม่ค่อยได้มาวิ่ง โอ้ถามเพื่อนอย่างเดียวเลยครับ <laughs> วุ่นวายกับเอกสารอะไรต่อมีอะไรโอ้ย ท่าเรือแหลมฉบังนะครับบรรยากาศ หลังจากคืนตู้ในลานตู้วุ่นวาย ใบเสร็จ เข้าท่า130หายดีเจ้าหน้าที่เขาเคลียร์ให้ ตอนนี้ก็ยกตู้เสร็จเรียบร้อยก็มาจอดลานกลางทุ่งครับนี่ หาก้างแล้วครับตอนนี้ นี่อยู่ในท่าเรือแหลมฉบังนะครับเป็นลานดินกว้างๆมารอตั๋วรออะไรกันรอกันที่นี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าลานกลางทุ่งเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้มาแล้วครับงานตู้เรือไม่ค่อยได้มาวิ่ง บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้วันเสาร์เนาะรถไม่ค่อยมีธรรมดาเต็มลานเลยครับเนี่ยจะไม่มีเกือบจะไม่มีที่จอดเลย ลานกลางทุ่งในท่าเรือแหลมฉบัง เหนื่อยเอกสารหลายขั้นตอนครับ เราไม่เคยมาทำงานตรงนี้ แรกๆก็จะยุ่งยากหน่อย รถพื้นโล่งพื้นเรียบก็มานี่หมด ช่วงนี้งานข้างนอกไม่ค่อยมี โควิดระบาดกันลำบากกันทั่วหน้า ร้อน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  โอ้ยอากาศร้อนครับ ตามมาแล้วครับ เสี่ยฟักกับพี่ใหญ่ สองคันที่จะไปแม่สอดครับ ผมไม่ไปวันนี้ มีงานละ ไปล้างใหม่เอี่ยมเลย ลูกพี่จะไปแม่สอดอีกแล้ว ไม่ไปแล้วครับ ผมไม่ไปแล้วแม่สอด หาแถวใกล้ๆดีกว่า เว้ย หัวลายเสียฟักจะขึ้นแม่สอดอีกแล้วครับ <laughs> พร้อมด้วยสแกนเนีย 410 ตัวใหม่ ของเราวิ่งใกล้ๆดีกว่า เรามันแก่แล้ว เราแก่แล้วเราก็วิ่งแถวใกล้ๆไม่ต้องไปดันเขามาก อากาศร้อนครับขึ้นรถดีกว่า อยู่นอกรถร้อนมาก ไม่มีตู้ครับ ผูกเปนอนไม่ได้ โอเค วันนี้เราจบแค่นี้ก่อนครับ ยังไม่รับงาน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาหาง ก้างของเพื่อนนะครับที่อยู่ประโคนชัยโคราช ไปส่งให้เขา แล้วก็ถอดตีหัวเปล่ากลับแหลมฉบังมาเอาหางเราเหมือนเดิม บรรยากาศแหลมฉบัง รถไม่เยอะวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปประโคนชัยโคราชด้วยกันครับ คลิปนี้บรรยากาศในลานกลางทุ่งในท่าเรือแหลมฉบัง ชลบุรีนะครับ ก็ประมาณนี้ รถน้อยๆ ถ้าวันปกติ รถจะเยอะมาก จนไม่เห็นอะไรเลยจอดกันเต็มเลยครับ จบแล้วก็เราก็เดินทางไปพักผ่อนที่ลานจอด ของเสี่ยศิลป์กัน งั้นคลิปนี้งั้นแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ